ทังธรรมทุโนพันเต มหาเถเรปมาเทนะ ภวารัตเยนะกตัง สัพพังอปละทังธรรมทุโนพันเต
เออ <laughs>
มหาเถเรปมาเทนะ
เออ <chuckles>
ภวารัตเยนะกตัง สัพพังอปละทังธรรมทุโนพันเต กับคำกล่าวบาลีขอขมาบาลีจบแล้วอันดับต่อไปเรียนเชิญท่าน อธิษฐานจิตตามอัธยาศัยเมื่อท่านอธิษฐานจิตเสร็จแล้วขอให้วางดอกบัวไว้บนพาน
แม่ครัวพี่น้องเอ้ยแม่ครัวซอยกันด
วางผ้าไตรไว้ที่โต๊ะสีขาวครับ
ีดี จ้า ซอยกันหลายอย่างกว่ามึงดูแม่ครัว
อธิษฐานจิตตามอัธยาศัยท่านใดมีความประสงค์ที่จะขอพร
ซอยกันเฮ็ดงานหลวงปู่เฮาเนาะค่ะเนาะ
กับพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ก็อธิษฐานได้ครับตามอัธยาศัยครับ
อืม อืม
คำขอขมาขอขมาโทษจากพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่เป็นภาษาบาลี
หลวงปู่เราเสีย เนาะ เรามื่นล้มเทิงศาลานี่ค่ะ ลูกศิษย์ลูกหามาแต่ทั้งขนทั้งไกล มาขนเอาของขนแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ
ตามอัธยาศัยครับเมื่อท่านอธิษฐานจิตเสร็จแล้วก็วางดอกบัวไว้
้ยตาออนซอน อ่า
บนพาน
ตาออนซอนค่ะ อืมดู
วางผ้าไตรไว้บนโต๊ะครับ
อืม ตาออนซอน ให้ดูแนวกิน ก็ ของเก่งเพ่งอยู่หน่อไม้หน่อมีบักอือบักแตง ข้าวสารอาหารแห้งบ่ได้ซื้อเด้พี่น้องงานบ่ได้ซื้อ มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาแก่มาให้ค่ะพี่น้อง จ้ะโอ้ย จั่งแม่นคักจั่งแม่นแน่
ครับยังเหลืออยู่วันพรุ่งนี้นะครับ
คุณแม่ครัวคุณพูน
วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการบำเพ็ญกุศล
จ้ะ
เป็นวันสุดท้ายครับนั้นประชาสัมพันธ์ถึง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ในวันพรุ่งนี้
มากินก็กินพี่น้องกับข้าวบ่อ
เวลาสิบนาฬิกาประธานฝ่ายสงฆ์
ึดบ่อยากมาเด้
คือที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้า
อมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็นแม่ครัวเฮ็ดเลี้ยงเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้อง
ครับจะเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ท่านนายอำเภอ
จ้ามากินนำกันเด้อค่ะเด้อ
มันจาคีรี จะเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส
อืม <chuckles> อืม
ฉะนั้นประชาสัมพันธ์ถึงญาติพี่น้องทุกท่านครับเราจะเริ่มตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
อืม อืม อยู่มากินอาหารโรงทานก็บ่อึดเด้พี่น้องโรงทานโอ
ก็ขอหน่วยประชาสัมพันธ์แจ้งให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบตามนี้นะครับ
้ยหลั่งออกหลั่งเข้าพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ อืม แม่ครัวซอยกันพี่น้อง แม่ครัวเทิงสิเฮ็ดกับข้าว
ฝันมันรอดสิบตายน้องที่ต้องจะมาหนู ว้าย ฝันว่า โอ้นี่เราฝันตั้งหมดก่อน ฝันว่าแม่น้องหอยได้ว่าใจถึงเลข ฝันมันรอดสิบตาย พี่จะถือว่า เด้ ยี่สิบหาบาท เออจะได้กัน
ภาษาพันสิก็สมาธิ
เออเจ้าอีถูกพนันแน่นแน่นอน แล้วเจ้าถือเลยแกฝันก็ตายฝันเห็นแบบนี้ ตายทางนี้
อันนี้ปันเห็นอะไรกับบ้าน
โรงทานก๋วยจั๊บอยู่ทางพุ่นพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นเดี๋ยวเห็นเสียวขาวยุ่มๆอยู่พุ่น โรงทานพี่น้องโรงทานจ้ะ
เออบอกเพื่อน
พี่น้อง
แปดสิบเอ็ด
อืม ซ่อนพี่น้อง โรงทานนะคะใครอยากก๋วยจั๊บพี่น้องก๋วยจั๊บมาจากแวก เปียเออแวงหน่อยแวงใหญ่พูน มื้อเช้าก็เบิดไปแล้วสามสี่เจ้าแล้วโรงทานพี่น้อง อืม ดู จ้ะคอยไล่มาพี่น้องคอยเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆโรงทานบ่ได้ขาดดอกพี่น้อง จ้ะบ่ได้ขาดกับข้าวอยู่นี่ก็บ่อึดพี่น้องซุมโรงครัวเพิ่นเฮ็ดตั้งไว้ตั้งหม้อกินบุฟเฟ่ต์พี่น้อง หากินแบบบุฟเฟ่ต์ไผอยากหยังก็ไปหากินค่ะพี่น้อง จ้ะ ไผอยากหยังก็ไปตักกินเลยบ่ได้หวงบ่ได้แพงพี่น้องแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดให้ตลอดบ่ได้ขาดจักเทื่อพี่น้อง จ้ะบักหุ่งก็ยำเบิดมื้อฝานเบิดมื้อจั่งซี้คือเห็นนี่ล่ะพี่น้องมึงดูจ้ะ ฝานเบิดมื้อเบิดเว็นจั่งซี้ล่ะ อันหนึ่งก็เฮ็ดอันหนึ่งอันหนึ่งก็เฮ็ดอันหนึ่งอืมผักมีสิใบบ่อึดพี่น้องเพิ่นแก่มาเนาะพี่เนาะอืมลูกศิษย์ลูกหา อืมพี่น้องป้องปายเพิ่นแก่มาให้พี่น้องบ่ได้ซื้อบ่ได้หาได้ลูกอันอันอันกับข้าวไอ้ในอันครัวพี่น้องจ้ะ โอ้ยสีตะว่าหลายพี่น้องสีตะว่าหลายหลายคักหลายแน่ อืมอืมดูดู ตาออนซอนพี่น้อง อืม
เดี๋ยวผู้ใหญ่ไป
มาเด้อค่ะเด้อ ออกมากินข้าวนำกัน แม่ครัวว่าไม่ออกมากินข้าวแหน่กินสิบ่เบิดบ่เบิดพะนะเพิ่นว่าแหมพี่น้อง <laughs> เพิ่นย้านแนวกินบ่เบิดเพิ่นเอิ้นมากินซุมอยู่ในบ้านเพิ่นทันได้ออกมาเออมากินมากินเด้อมากินเด้อ แม่ครัวเพิ่นหมั่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่นหมั่นเฮ็ดเพิ่นอยากให้พี่ให้น้องเราได้กินเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ อยากให้พี่น้องได้กิน จ้าออกมากินออกมา เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะเบิ่งทานนำหลวงปู่เราถวายผ้าไตรพี่น้องเบิดมื้อ ถวายผ้าไตรก็ถวายเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องฮอดค่ำฮอดมืดจนสวดอภิธรรมเด้อพี่น้องเด้อ จ้า มาเด้อค่ะเด้อมาเอาบุญนำกัน มากินข้าวนำกันพี่น้องให้มาให้มา จ้า ได้บุญพร้อมได้อิ่มพร้อมพี่น้อง จ้าทำบุญนำหลวงปู่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตามซ่อนพี่น้องกองผักเด้อพวกพวก ว่ามันกองหยังเด้พูนกองผักกองแต่ว่าแก่มาให้ตาตาใส มาแต่เสิงสางมาแต่นครราชสีมามาแต่อุบลมาแต่สกลมาทั่วทิศทั่วทางพี่น้อง ตาออนซ่อนอีหลีอยู่อุดรธานีมาแต่เสาสวนกวางแต่ว่ามาแต่ไสแน่พี่น้องโอ้ย อืมตาออนซ่อนตาออนซ่อนอืม ข้าวสารอาหารแห้ง ข้าวสารบ่ได้ขาดพี่น้องพวกมึงดูหน่อไม้ก็ของเอเล่อยู่เด้อพวกหน่อไม้ ของเอเล่อยู่เสียเฮ็ดหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย อืม อาคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์กดเลิฟกดกระดิ่งดำให้แหน่เพิ่นได้รู้ข่าวคราวใหม่ๆจากแม่สมปองเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ